านข้าอยู่นี่
เฮ้ย พี่นางฟ้าอยู่นี่เองเหรอ
ฮะ
ทำอะไรอยู่อะ
ข้าอ่านหนังสืออยู่นี่ไง
อ่านเหรอข้าก็รักการอ่านนะ
<laughs>
เอ๊ะ อุ้ย เอ๊ะเฮ้ยพี่นางฟ้าข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจอะ
อ๋อ
ฮะ
ไม่เป็นไรเซินปอหนานเจ้าแสดงละครได้ดีมากเลยอ่ะ
ฮะ อืม
เจ้าแสดงให้ดูอีกครั้งได้หรือไม่
อืมแบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว เจ้าทำได้เยี่ยมมากเลยนะเอาอีกเอาอีก
อ๋อเหรอ พี่นางฟ้าถ้าเจ้าชอบข้าจะทำมันอีกนี่แน่นี่แน่ทำอีกฮะฮู้ฮู้
โอ้ เซินปอหนานเจ้าสุดยอดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเย่ฮ่าฮ่านี่แน่ฮ่าฮ่านี่นี่แน่นี่แน่
เซินปอหนานสุดยอดไปเลยเซินปอหนานสุดยอดเอาไป
ฮ่าฮ่าฮ่าฮู้ฮู้
สุดยอดมากเลยเซินปอหนาน
ดีเลยฮ่า นี่แน่ฮ่าฮ่า
เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮ่านี่
เซินปอหนานเอานี่ด้วยเอานี่ด้วยเอานี่ด้วย
เย่ นี่แน่ฉีกให้หมดเลยฮะ
สุดยอด
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยฮะ โอ้ฮะแบบนี้เป็นไงพี่นางฟ้าที่ข้าเขียนอ่ะฮะ
แต่ว่ายังไม่ค่อยสวยอ่ะเขียนอีกที
ฮะ เอะอะนี่ฮะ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 อึบ ฮะ
เอ๊ะ
นี่แน่
นี่
สมุดบันทึกใช่หรือไม่
ฮะ
ใครกันเป็นคนฉีก
โถ่เอ้ย
ฮะ
นี่โตโตเกิดอะไรขึ้น
ท่านพ่อท่านแม่
ปอนาน
พี
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่นางฟ้าสอนข้าเขียนหนังสือท่านพ่อดูสินี่ไง
เขียนว่าอย่างไรเนี่ยนี่นะ
ชื่อของข้าไงป๋อหนานฮะฮิ ฮิฮะ
นี่ขอพ่อดูหน่อยสิ เขียนได้ดีนี่ลูก ปอหนาน โอ้โอ้ โธ่ดูหน้าเจ้าสินี่หน้าเลอะหมดแล้ว <laughs> เห็นไหม <laughs>
ฮะ ฮะ ท่านพ่อพี่นางฟ้าสอนได้ดีมากเลยใช่ไหมฮะ
อืม เฮ้อ ดีจริงๆ
ฮะ
โตโตเนี่ย ไม่ยอมทำให้เสียชื่อลูกสาวอาจารย์ถังเลยสอนให้ปอหนานมีความสุขกับการเขียนการอ่าน
เฮ้ย เห็นไหมท่านพ่อชม
ฮะ
พี่นางฟ้าท่านพ่อกำลังชมเจ้าอยู่อ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะท่านพ่อท่านดูสิข้าทำห้องหนังสือเละเทะกระจัดกระจายท่านควรตำหนิข้าสิ
ดีนักนะโตโตคิดใช้แผนนี้เพื่อไปจากบ้านเซิน ไม่มีทางหรอก โตโตเจ้าสอนปอหนานด้วยใจพวกเราซาบซึ้งในตัวเจ้ามากจะลงโทษได้ยังไงท่านพี่ท่านว่าจริงไหม
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว โตโตข้าขอบคุณเจ้าจริงๆ เสียงผิงไปกันเถอะ
หืม
อย่าอยู่กวนการสอนของโตโตกันเลยนะ
ฮะฮิฮะฮิ
<laughs> ไป
ท่านพ่อ
ไปเถอะไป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 
ท่านพ่อ
แม่ ท่านพ่อชมด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่แน่เฮ้ยนี่แน่
เอ๊ะ ไอ้นี่ เฉินโป๋หนานเจ้า
แมวลายน้อย
ข้าจะจัดการเจ้า
อุ้ยอย่านะอย่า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 โอ้ย
อย่าหนีนะอย่าหนี นี่ จะวันหน้าข้าใช่ไหม
อ้า อ้า
นี่เลย
แม่หนุ่มกัวบอกห้องครัวอีกสักครู่ให้ทำน้ำบ๊วยไปส่งให้คุณชายใหญ่นะ
เจ้าค่ะ เอ๊ะนายหญิง นายหญิงเกือบจะพังห้องหนังสือ ทำไมถึงไม่ลงโทษนางล่ะยังจะพูดแทนนางอีก
แม่นมหาได้ยากที่ท่านดูนางไม่ออก
ฮะ
ข้ามองเห็นความตั้งใจของนาง นางแค่พยายามยั่วยุให้ข้ายกเลิกข้อตกลงทำให้นางสมปรารถนา
เด็กคนนี้ยังมีลูกไม้เยอะแยะเหลือเกินนะ
ตั้งแต่ตอนที่ปอนานป่วย น้อยนักจะได้เห็นท่านพี่มีรอยยิ้ม ตอนเขาเห็นปอนานฝึกเขียนเขาดีใจจนพูดไม่ออกทีเดียว
จริงด้วย นายท่านขุ่นข้องหมองใจตั้งแต่ที่คุณชายใหญ่ล้มป่วยไป
ข้ายังดูออกอีกว่าปอนานชอบโตโตมากจริงๆดังนั้นเพื่อท่านพี่และปอนานข้าจะไม่ยอมให้โตโตออกไปจากบ้านเด็ดขาด
นางคงอยากได้หนังสือหย่าฝันไปเถอะ
ข้าได้ยินมาว่าแม่นางหลิวซี่เนี่ยขายศิลปะไม่ขายเรือนร่างตอนนี้นางยังเป็นสาวบริสุทธิ์
ฮะปอฉี ท่านเอาของของข้าออกมาทำไม
อะไรคือของเจ้าเล่าแต่งงานแล้วไม่มีการแบ่งแยกหลีกไป
ไม่ได้ นี่เป็นจอกหยกเขียวที่ท่านพ่อข้าทิ้งไว้เป็นสิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ข้าให้เจ้าไม่ได้
ยังจะมีหน้ามาพูดอีกเหรอปีนั้นพ่อเจ้ายากจนมากถ้าครอบครัวข้าไม่ช่วยไว้พี่ชายเจ้าคงอดตายไปแล้วเห็นของสิ่งเนี้ยมันกวนใจข้ามากเลยข้าจะเอาไปทิ้ง
ไม่ได้นะ
หลีกไป
ปอฉีปอฉีข้าขอร้องละอย่าเอามันไปปอฉีได้โปรดเอามันไปเลยนะ
หลีกไป
ขอร้องละปอฉีมันเป็นของขวัญชิ้นเดียวที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้ข้า
เจ้าพอได้หรือยังปล่อยข้า
ไม่ปล่อย
งี้ อย่าคิดนะว่าข้าไม่กล้าตี
ปอฉีข้าขอร้องละอย่าเอามันไปเลย
งี้ ความจริงแต่คนก็ตายไปแล้วโชคร้ายจริงๆวันนี้ข้าจะเอาของนี่ของเจ้าไปมีเรื่องอะไรก็ให้พ่อเจ้ามาถามข้าเลย
ปอฉีข้าขอร้องละ
ปล่อยข้า
ปอฉีคืนให้ข้าเถอะ